สวัสดีครับ วันนี้เราจะหนีร้อนไปเที่ยวซาปานะครับ ชื่อทริปว่าหนีร้อนนอนซาปา ทริปนี้ใช้เวลา สี่ วันกับอีก สาม คืนนะครับ เรามีบินที่ดอนเมืองตอนหนึ่งทุ่ม ก็เราจะไปนอนบนรถนอนเป็นคืนที่หนึ่งนะครับ ทริปนี้เราใช้สนามบินดอนเมืองนะครับ แต่นี้ผู้ร่วมทริปของเราวันนี้เอาอะไรมาอีกเนี่ย นี่แค่แวะเติมน้ำมันอย่างเดียวนะเนี่ย
ของมันใหม่ เราต้องลอง
พอแวะ แวะเติมน้ำมันเสร็จหาของกินให้ด้วยนะ
มุ่งหน้าทางเหนือ
อืม โอเคครับ ไปต่อกันที่จอดรถดอนเมือง
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยช่างอากาศอุทิศสามแยกหกแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ถึงแล้วที่จอดรถ ดอท คอม ซื้อแพ็กเกจไว้ หกวัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตกวันละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถึงแล้วครับ ก็จะมีรถมารับ มารับแล้วตรง
ของอยู่ด้านหลังไหมครับ
ของอยู่ข้างหน้าครับนะ
ลูกค้าเคยใช้บริการที่นี่เนาะ
เคยครับเคย
เจอกันชั้นสามประตูสามเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
มีกระเป๋าหลังเนาะ
มีครับ ขอบคุณครับ
ระวังรถนะคะ
ได้มาเรียบร้อย วันนี้ไวมากเลย อันนี้เป็นช่องภายในประเทศ แต่วันนี้จะเดินทางต่างประเทศ เดินทางต่างประเทศครั้งแรกของเรา
แปดร้อยบาทเปอร์
ดอก ซิกซี่ อ๋อ ลองใช้ดูได้ไหม อันนี้เราซื้อซิมมาแล้วครับ ซิมราคา สิบ ดอลลาร์
ซิมทีสองแสนกว่าบ้าบอกว่าชอบ
โอเค ซิมกี่จิกก็หกสิบ
หกสิบจิก
หกสิบจิกหกวัน โอเคครับ เออ เออ เย็นนะข้างนอกเย็น
นี่ไงเนี่ยค่ะสามสิบเก้าพอดี
อ่ะ ก็เราหาที่นั่งก่อนไง นี่ดีกว่า ตรงนู้นคนเยอะ เดี๋ยวพอใกล้จะถึงค่อยไป อืม ไป ได้หมด คือแนะนำนะครับ ถ้าเกิดมาจากดอนเมืองก็ให้มาแลกเงินที่ สนามบินที่เวียดนามเลย เพราะว่าที่นี่ได้เรทดีกว่า
ถ้าไม่เจอซุปเปอร์ลิฟ
ส่วนซิมการ์ดก็มาซื้อที่นี่ หกวัน หกวัน หกสิบจิก
ได้เด็ก
ก็ประมาณ สิบ ดอลลาร์ หรือก็ สี่ร้อย กว่าบาทนั่นเรทนะตอนนี้นะ ตอนนี้เราก็รอ รอรถ วี ไอ พี เป็นรถเขาเรียกอะไร เป็นรถนอนไปซาปา รถก็จะมารอ เอ้ย เราต้องไปรอรถ ห้าทุ่ม ที่เสาที่เก้า เดี๋ยวนับ นับเสาสนามบินเอา แต่เห็นแล้วล่ะ เลขเก้า ครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้ว แต่เรา ได้เดินทางต่อไปที่ซาปา มีคนมารับที่เสาที่เก้าครับ เป็นรถของบริษัท จี แปด Open Tour อันนี้ก็เดินตามเขาไป อันนี้เก็บ มีถอดรองเท้าด้วย ไป นี่รถนอน เอ สิบสอง ไป เข้าไป
อ๋อนี่ก็สี่แปดเหมือนกัน
ไปแล้วรถนอนซาปา นี่เราจะนอนเป็นเบียดกันนะ คนนึงไม่กล้านอนคนเดียว
ที่รักมันนวดนวด
นั่น
มันนวดมันนวด มันนวดด้วยอยู่นี่มันนวดอยู่
อ่ะให้ดู ให้ดูสองคน สองคนห้องเดียว
แน่นมาก
จริงมันไม่แน่นหรอก
ตัวอ้วน เบียดเบียดกัน
ถ้าพักอยู่ก็นอน นอนเบียดนอนด้วยนอน หดกันอยู่มุมมุมหนึ่งแหละ
เบียดเบียดกันอ๋อเขามีของห้องให้ด้วยนะ
หกชั่วโมงต่อจากนี้ไป
หกชั่วโมง
สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวเจอกันอีกหกชั่วโมง เช้าที่ซาปา
เดี๋ยวส่ง
อันนี้หมอกนะไม่ใช่ฝุ่นนะ
น่าจะหมอก หนาวฝนตก
ถ่ายดูเสื้อกันหนาวไว้เลย ถึงแล้วถึงแล้วกำลังไป ลงแรม สลืมสลือ
นอนสบายมากเลยอ่ะ ไม่ได้ตลาด
พอเห็นปุ๊บเลยปั๊บเดินนี่ แต่หมอกเริ่มไม่มีแล้วนะ นะ อันนี้ตอนนี้หาหาโรงแรมอยู่
มันเห็นหน้ารถมากเลย กล้องอ่ะ
เช็คอินก่อนเสียเพิ่มอีก สามแสนห้า อันนี้เราจองห้อง ที่มีวิวดีที่สุดของโรงแรมเขานะ อ่านอ่านยาก ภาษาเวียดนาม
ภูนาม
เออประมาณนั้นเนี่ย
ภูนะ
นี่เรามาถึงหกโมงเช้านะที่โรงแรมเขาบอกว่าเช็คอินก่อนได้เลยเพราะว่ามันไม่มีคน ได้อยู่นะ อืม อันนี้บริเวณรอบๆซันพลาซ่าของซาปา บรรยากาศแบบ กลิ่นอาย ปารีส ตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วใช่ไหม
ใช่
พอจะตื่น นอนสลบสลายกันไปทีเดียวขนาดนอนในรถก็หลับนะ นอนนี่ก็หลับอีก อ่ะ วุ่นวายมาก <laughs> ปิดปัดปิดปัดตลอด แต่ก็ไม่ชนกันนะรถ เออ ไงไง คืนนี้มากิน บาร์บีคิวบุฟเฟ่
กว่าจะเดินถึง
ร้านฟินชาบูฟินเฮาส์ อ่าเมนูหายลืมลืมถ่ายเราในเมนู <laughs> มีหมูมีไก่มีเนื้อก็หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเค
ร้อยสี่สิบแปดอ๋อ
เออร้อยสี่สิบแปดนะไม่ใช่ร้อยแปดสิบแปด
แต่ถ้าร้อยแปดสิบแปดมีหมึกกุ้ง
ไปเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย หนาวไหม
หนาว
เย็นไหม
เย็น
แต่ดีนะพื้นเขาไม่ค่อยลื่นเนาะ
อืม
เดินไปก็มองทางไปมองทางไม่เห็นละ มีแต่หมอกทั้งนั้นเลย รถมาเห็นแต่ไฟอ่ะ ค่ะ
แต่เขาก็เก่งนะเขาขับกันได้
ทางนี้
มองไม่เห็นแม้กระทั่งโบสถ์เลยตอนนี้
มอไซค์ วิ่ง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  เอกลักษณ์เอกลักษณ์ของ
เวียดนาม
เวียดนาม <laughs> บีบแต่อย่างเดียวไม่มีแล้วก็บีบอย่างเดียว วันนี้เรายังไม่ได้ขึ้นฟาสิปัน รอดูพรุ่งนี้อากาศน่าจะเป็นใจให้เราขึ้นได้นะ อากาศเย็นมากเลยใกล้ถึงโรงแรมเราแล้ว โอ้ เย็นดีจริงๆแต่มองไม่เห็นอะไรเลย
แต่ตรงนี้ไม่เย็นเท่าตรงนู้นเนาะ
ใช่
Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 toan toan tình toan tình mình tình tan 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 tình. Yeah, yeah. Anh tính sao rồi đây anh tính sao? Yeah, yeah. Quay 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 quay. Yeah, yeah. Anh tính sao rồi đây anh tính sao? Yeah, yeah. Anh tính sao rồi đây anh tính sao? Yeah, yeah. Quay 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 quay. Yeah, yeah. Anh tính sao rồi đây anh tính sao?
สีแดง สี
ฮะ
เท่าไหร่
อ่าสองแสนห้าแต่งหน้าครับผม แต่งเดียวแสนห้า
ชุดอย่างเดียวแสนห้า
อืมอย่างเดียวแสนห้า
ค่าเข้าคนละแสนห้า ตอนนี้กำลังต่อรองชุดอยู่
ยังไงดี
ก็แต่เอาแต่แต่ไม่ต้องไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้ อืม
สวยนี้ลองก่อนเปลี่ยนชุดได้
อืม
ลองก่อนทำถูกก่อนเปลี่ยน
ไป นี่มันจะเป็นหมู่บ้านแมวจริงๆ แคทแคท กัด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 ใช่ไหม กัดกัดแปลว่าแมว
Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 toan toan tình toan tình mình tình tan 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 tình. Yeah, yeah. Anh tính sao rồi đây anh tính sao? Yeah, yeah. Anh tính sao rồi anh tính sao?
วันนี้เราจะไปขึ้นกระเช้าไปฟาซิปันกันได้เพราะว่าเราอยู่ใกล้ๆมันได้อยู่ ถ้าภาพบางช่วงบางตอนตอนที่ไปหมู่บ้านกัดกัดหายก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่า ไม้แบตหมดแล้วไม่รู้ หายไปหลายช็อตเลย พอวันนี้ ปลอดโปร่งปุ๊บคนเยอะเลย เราซื้อตั๋ววันนี้ตั๋วหนึ่งล้านหนึ่งแสน ใช่ไหม
ใช่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน หนึ่งคน
ซื้อตั๋ว ขึ้น รถรางกระเช้า แล้วก็กลับกระเช้ารถรางแล้วก็มีขึ้น ขึ้นรถไปเขาอีกหนึ่งเที่ยว
รถไฟ
สองคนหนึ่งล้าน
เก้าแสนหกหมื่น
เก้าแสนหกหมื่น วันนี้ใช้เงินไปจะสี่ล้านแล้วนะ วิวรถรางบนเขา สวยมาก นั่งรถกระเช้ามาแล้วเดี๋ยวเราไป cable car ต่อ ใช้เวลาประมาณสิบนาที นี่กำลังเดินเปลี่ยน งั้นหมดยัง
หมดเกลี้ยง
ใช้บัตรแล้วตอนนี้ใช้บัตรแล้ว อ่า ว้า สูงมาก เสียงลมแรงมากเลยกระเช้าแกว่ง ฟังเสียงฟังเสียง โอ้ย ช่องเขานี้เป็นช่องที่แบบ สูงสุดแล้วที่ขึ้นมาตรงเนี้ย แล้วกระเช้าอย่างแกว่งเลย โอ้ดูเนี่ยช่องลม ต้องมาดู แบบจริงๆ สูงมาก โอ้ยถึงแล้ว เขาบอกคนมานั่งก็อาจจะคิดว่า ตอนลงอะสนุกแต่พอกลางทางเริ่มเริ่มแล้วเริ่มมีอาการ บ๊ายบายบ๊ายบาย ข้างบนลมแรงมากเลยดูนะข้างบนเห็นไหม ถึงแล้วฟาซิปัน ขึ้นมาก็อยากจะบอกว่า ถ้าใครไม่มั่นใจ ว่าจะเมา ก็ ให้คิดอีกทีนะครับ สิบนาที ไม่สามารถย้อนกลับลงไปได้เลยดูสภาพคนที่แบบขึ้นมาแล้วอ้วก อันนี้เขาอ้วกจริงๆอ้วกในอ้วก อ้วกในตู้เลย อ้วกจนแบบคนอื่นจะอ้วกตาม โอ้ยมาขึ้นทางบนเย็นมาก ขึ้นไปแล้ว ลมแรงด้วยเย็นด้วย นี่ ไป อันนี้เราขึ้นรถรางขึ้นมาจุดสูงสุดของยอดเขาฟาซิปันแล้ว อืม ตอนขึ้นมาลมแรงมากเลย ถึงแล้วฟาซิปัน สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสามเมตร ไปหลังไหมไปหลังไหมอ่ะ ดูดู ไป กลับแล้วจ้า เดินขาลาก ไม่เดินก็ไม่ได้
S D chip, S D drive, or they um, got something good.
สวยสวยสวย
ถ่ายไหมเขาถ่ายให้
ไม่ไหน ไป เดี๋ยวไปหาของกินละ ทางไหนดีวันนี้ไปทางนี้ปะหรือว่าทางนี้
ตอนนี้เราเดินไป
ข้างบนไม่น่ามีอะไรอะ อากาศแปรปรวนมากเลยที่นี่ เมื่อวานก็เงียบๆแต่ก็มีคนเดินนะ แต่ก็เงียบๆวันนี้ก็ พออากาศดีปุ๊บคลึกครื้น วันนี้เช้าก่อนกลับนะครับ เจอ ทะเลหมอก ปิดบัง หน้าขั้นบันไดอยู่ด้านล่างแล้วปกติแล้วเราจะไม่รู้เลยนะว่าที่นี่วันวันหนึ่งจะเจอฤดูอะไร เดี๋ยวก็มีร้อนบ้างนิดๆหน่อยๆมีหมอกหนาแบบมองอะไรไม่เห็นเลยเลย วันนี้วันกลับแล้ว รถมารับเช้ามาก บอกเราแปดโมงครึ่ง แปดโมงมารับแล้ว อันนี้ก็รอ คนที่สองเพราะเราเป็นคนแรก
อืม
ขึ้นไปกินข้าวไหม เราน่าจะอยู่บนยอดสุดเนี่ยก็เลยไปรับคนแรกอะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ไปเดี๋ยวเราเจอกันที่บนรถบัส แต่กลับอยู่แล้วทำบาปทำกรรมลุงเหลือเกินเนี่ย ต่อสองแสนเหลือห้าหมื่น เอาด้วย นั่งรถ รอบทะเลสาบของ เวียดนามอาจจะไปนั่งรถประจำทางกลับผมจะนั่งรถสายแปดหกเข้าตัว สนามบิน
โน่นทะเลสาบ
เดี๋ยวอย่าค่อยถ่ายก็ได้ทะเลสาบนั่งชิวถนนไปก่อน
ไม่ค่อย
ทำบาปทำกรรมลุงเหลือเกินเนี่ยสองคน กระเป๋าสองใบสามใบ แต่ลุงเขานิสัยดีนะลงไปถ่ายรูปให้ด้วยเอาแบบ จอดจอดแล้วปุ๊บไปถ่ายรูปให้เลย มีเวลาก็ลองมาลองลองลองมานั่งเล่นดู slow life อีกแบบหนึ่งเหมือนสามล้อบ้านเราแหละแต่เราอยู่ข้างหน้า
Yeah, yeah. Anh tính sao rồi đây anh tính sao? Yeah, yeah. Quay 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 quay. Yeah, yeah. Anh tính sao rồi đây anh tính.
ที่จริงเดินเดินมาก็ถึงแล้ว แต่คนข้างๆงอแงงอแงอยากนั่ง เดินมาแค่สี่ร้อยเมตรเนี่ยจะถึงอยู่แล้วงอแงอยากนั่ง สองแสนจะขึ้นแล้วเมื่อกี้โอ้โหนั่งเอาให้เข็ดเลย นี่ต่อเก่งเนี่ยต่อเก่งเหลือเกินเหลือห้าหมื่น
อย่ามาเนียน
อืม
อย่ามาเบียร์อย่ามาเบอร์นะ
<laughs> ลุงยังไม่ทอนอีกแล้ว
อ่า <laughs> ลุงอย่ามาเนียนนะเดี๋ยวจะให้ติ๊บ
ทอนเท่าไหร่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
อ่ะโอเค
โอเคโอเค ต่อ
ลุงยาบอลลุงยาบอล
จริงๆจะตั้งใจจะให้อยู่แล้ว เนี่ยถ้าไม่ถ่ายรูปให้นานทวงอีก